ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับถือว่าเป็นแปลงแรกในประเทศไทยที่ตอนแรกก็ปลูกมาต้นนี้นะครับอายุประมาณ8ปีนะครับแล้วก็ด้านหลังของท่านเนี่ยคือต้นที่อายุปลูกนะครับยาวนานถึง8ปี แล้วในสวนนี้นะครับก็จะมีด้านหลังที่ปลูกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยรวมแล้วนะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยที่ปลูกมาเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทย ประมาณ 100,000 ต้น นะครับ 100,000 ต้นนี่คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนราคาแพงกว่าพยุงไทย15เท่าต้นที่ท่านเห็นนะฮะตรงนี้เลยเนี่ย จากการที่ผมได้ไปดูงานที่จีนนะครับไปดูงานที่จีนแล้วนำสายพันธุ์เข้ามาตอนแรกๆเนี่ย ก็คือต้องเท้าความไปนิดนึงนะครับทำไมถึงเกิดตัวนี้ขึ้นมานะครับทำไมถึงต้องเกิดตัวนี้ขึ้นมาก็คือ ไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นะครับผมไปกอดที่ประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนอายุ35ปีต้นนั้นมูลค่า7ล้านหยวน7ล้านหยวนนี่คือ35ล้านบาท35ล้านบาทต้นไม้ต้นเดียวแล้วในประเทศเวียดนามผมไปตามไปดูไม้ฮวงหัวลี่ที่ประเทศเวียดนาม ต้นอายุ18ปีต้นละ2ล้านบาท ตัวนั้นคือซื้อขายกันจริงๆนะฮะมีการประมูลกันนะครับโดยทางการ เมืองนะครับทางการเป็นของเมืองไหโข ซึ่งเป็นมณฑล เมืองหลวงของมณฑลไหหลำในประเทศจีน แล้วสิ่งนั้นนะครับที่ต้นละ35ล้านบาทต้นเดียวก็ประมาณผมกอดประมาณ เต็มแขนกอดเนี่ยประมาณนี้35ล้านบาทใช้เวลา35ปีแต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยสิ่งนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นกับเกษตรกรไทย ต้นนี้นะครับ มันเป็นสินทรัพย์ก้อนโตที่เกษตรกรไทยและคนไทยสามารถที่จะปลูกลงดิน แล้วมันเจริญเติบโตได้เหมือนในจีนเหมือนในเวียดนามแบบที่ท่านเห็นเนี่ย อันนี้คือทิ้งใบนะฮะฤดูนี้เป็นฤดูทิ้งใบของเขาผลัดใบนะครับปีนึงจะผลัดใบครั้งหนึ่งพอแตกใบขึ้นมาเขียวปื้อเหมือนสวนยางพาราแต่เป็นสวนยางพาราที่มีมูลค่าเพิ่มกว่ายางพาราไทยเนี่ย มากมายเป็นนับร้อยๆเท่าผมอยากบอกอย่างนี้นะครับผมอยากพูดสั้นๆนะฮะสั้นๆเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย พูดง่ายๆเลยตอนนี้สมัยที่ผ่านมามันมีคนอยู่2ประเภทในประเทศไทยเนี่ย จะมีคนรวยอยู่ประมาณ 10% ส่วนอีก 90% ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า10ปีข้างหน้าเราจะเอาเงินมาจากไหนยังเคว้งคว้างนะครับปลูกพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างทำมาหมดแล้วทำงานเงินเดือนก็ทำมาหมดแล้วทำอะไรทุกอย่างแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า10ปีข้างหน้า เราจะเอาเงินล้านมาจากที่ไหน แต่ตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้เลยผมจะบอกนะฮะบอกคนไทยไปเลยว่าสิ่งนี้มันฝากความหวังไว้ได้ตอนนี้ก็มีคนอยู่2ประเภทเช่นเดียวกัน อันนั้นคือเรื่องก่อนคนรวยอยู่ 10% 10% นั้นเขารู้ว่าอีก10 ปีข้างหน้าเขาจะมีเงินมาจากไหนเขามีรายได้เข้ามาตลอด มีรายได้เข้ามาทุกวันทุกวันทุกเดือนทุกปี แต่ไอ้คนอีก 90% ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า10 ปีข้างหน้าจะมีเงินออม10 ล้านมาจากไหน5 ล้านมาจากไหนเอาแค่ล้านหนึ่งก็ไม่รู้มาจากไหน แต่ตอนนี้มันมีคนอยู่อีก2ประเภทที่เกิดขึ้นมาใหม่คือ คนที่ปลูกไปแล้วแบบนี้ คนที่ปลูกไปแล้วแบบนี้คือเขารู้ว่า10 ปีข้างหน้าเงินล้านรออยู่ คำว่าเงินล้านไม่น่ากลัวนะฮะไม่น่ากลัว ถ้าคุณจะปลูกพืชที่แพงที่สุดในตลาดจีนและแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ทุกคนรู้นะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยที่ผ่านมา คือพยุงไทย แต่ตอนนี้ไม้ที่แพงกว่าพยุงไทย15 เท่าคือไอ้ต้นนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่ที่เราสัมผัสได้เนี่ย มันเป็นเงินออมก้อนโตที่เกษตรกรสามารถเอื้อมถึงที่นั่งอยู่แถวนี้ทุกคนนะครับทุกคนปลูกแล้วทั้งนั้นแล้วหลายๆท่านเนี่ยมีสินทรัพย์แบบนี้อยู่ในสวนเนี่ย1 ไร่1 ล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามาก ไม้ชนิดนี้เขาปลูก4 คูณ 4 เมตรนะครับไร่หนึ่งปลูกได้100 ต้น ราคาขั้นต่ำต้นละแค่ 10,000 บาทไม่ต้องเอาต้นละ35 ล้านไม่ต้องเอาต้นละ2 ล้านเหมือนจีนเหมือนเวียดนามเราคิดแค่ขั้นต่ำต้นละ10,000 บาทกลายเป็นเงิน1 ล้านบาทต่อไร่ถ้าท่านปลูก10 ไร่คือ10 ล้านบาท เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ เกษตรกรสัมผัสได้จริงแล้วคนไทยที่ไม่ใช่เกษตรกรเป็นมนุษย์เงินเดือน รับเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกษียณไปเนี่ยเงินจะพอจ่ายกับไอ้ ดอกเบี้ยกับเงินกู้ที่กู้มาหรือเปล่า บางคนเกษียณมายังติดหนี้อยู่อีกตั้งหลายล้าน ถึงจะจ่ายเงินไปหมดแล้วนะฮะเงินบำเหน็จบำนาญแทบไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะฝากความหวังเกษตรกรได้ฝากความหวังกับ ท่านที่ทำงานเงินเดือน กับคนไทยอีก 90% ไอ้คนรวย 10% นั้นไม่ต้องพูดถึงครับ เขาไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้แต่เกษตรกรอย่างเราประชาชนคนไทยธรรมดาเหมือนเราเนี่ยเราต้องคิดว่าอีก10 ปีข้างหน้าเราจะเอาเงินมาจากไหน แต่สำหรับผม ผมปลูกต้นนี้ผมปลูกเองกับมือ ผมปลูกมาเมื่อ7 ปี 8 ปีที่แล้วและตอนนี้เราปลูกเพิ่มอีกนับ 100,000 ต้น 100,000 ต้นในพื้นที่ประมาณเกือบ 1,000 ไร่มีที่ของตัวเองและที่เช่ายังไงก็แล้วแต่นะครับอายุแค่10 ปีมันสามารถขุดขายได้จริง ในตลาดจีนในตลาดเวียดนามมีความต้องการสูงมากนะครับ ปลูกยังไงก็ไม่พอเพราะผมรู้แบบนี้ หลายๆท่านถามว่า ถ้าคุณรู้ว่ามันแพงขนาดนี้ทำไมไม่ปลูกเองคนเดียว ผมไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวครับ ผมบอกตรงๆนะผมบอกตรงๆผมไม่ใช่คนดี ผมไม่ใช่คนดีผมไม่ใช่คนอะไรแต่อย่างน้อยผมอยากเห็นเกษตรกรไทยอยากเห็นคนไทยมีความหวังเหมือนที่ผมมี เพราะผมยืนอยู่ตรงเนี้ยผมเจาะแก่นไปตั้งแต่3 ปี 3 ปีอายุครบ3 ปีอายุครบ4 ปีอายุครบ5 ปีมันเข้าแก่นตั้งแต่ตอนนั้นและตอนนี้แก่นมันใหญ่มาก นะครับไม้ชนิดนี้10 ปีสามารถขุดขายได้จริง และมูลค่าเพิ่มในจีนต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาท สำหรับต้นนี้ ผมขอเก็บไว้นะฮะเก็บไว้แล้วจะมีส่วนหนึ่งที่ผมจะทำส่งไปประเทศจีนเพื่อให้เกษตรกรหลายๆท่านที่ยังสงสัยอยู่ ตอนนี้ที่ผมบอกว่ามีคนอยู่2ประเภทในประเทศไทย คือ1คนที่ปลูกไปแล้วแบบนี้ อย่างสวนพ่อเลี้ยงคิดปลูกไป 12,000 ต้นต้นโตไม่ถึงขนาดนี้นะครับแต่ต้นโตแบบนี้ 12,000 ต้นเป็นมูลค่า120 ล้านบาท คิดต่ำๆแค่ต้นละหมื่นนะหลายคนถามว่าหลายคนคิดว่าขายฝันหรือเปล่า สำหรับผมผมบอกว่าผมอยู่กับความจริงครับ ต้นที่ผมจับอยู่ตอนนี้ คือของจริงๆไม้ฮวงหัวลี่ของจริงๆแล้วผมไปดูในตลาดจีนก็ของจริงทั้งนั้น มีคลิปย้อนหลังนะครับเยอะแยะเราอยู่กับความจริงทั้งหมด แล้วทุกต้นถูกต้องตามกฎหมายขึ้นทะเบียนกับไซเตสประเทศไทยกับกรมวิชาการเกษตร ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันเป็นพยุงที่สามารถที่จะขุดขายได้ตัดขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย กฎหมายของประเทศไทยและกฎหมายระหว่างประเทศคือกฎหมายไซเตสนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องรอนะฮะมันมีคนอยู่2ประเภทคุณจะเป็นคนประเภทไหน มันมี2ประเภทนะครับ1คนที่ปลูกไปแล้วแบบนี้มีความหวังแบบนี้ กับอีกประเภทหนึ่งคือ คนที่ยังไม่ได้ปลูกไม่มีอะไรเลย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า10 ปีข้างหน้าจะเอาเงินมาจากไหนแต่คนที่ปลูกไปแล้ว3 ปีเขารู้แล้วว่าอีก7 ปีข้างหน้าเขามีเงินล้านแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ทุกคน ที่อยู่ในที่นี้และทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ปลูกต้องรีบปลูกนะครับ หลายๆท่านถามว่า ถ้ามันแพงขนาดนี้แล้วทำไมคนจีนไม่มาเช่าที่ คนจีนไม่มาปลูกเองคนจีนไม่มา ลงทุนในประเทศไทยในประเทศลาวในประเทศพม่าท่านไม่ต้องถามถึงครับสิ่งที่เขาไม่รู้คือประเทศไทยนี่มันปลูกได้แล้วบอกเลยนะครับว่าในประเทศไทยนี่มันปลูกได้แบบนี้เราไม่ต้องถามถึงคนจีนเดี๋ยวคนจีนมาแน่นอน นะครับยังไงคนจีนก็มาคนจีนมาแน่นอนนะครับในประเทศไทยท่านอาจารย์
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราทำมาถึงขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
หลายคนที่ยังไม่เข้าใจก็จะมองว่า มันจะเป็นธุรกิจที่มาหลอกขายฝันหลอกขายกล้าเกษตรกร แล้วก็ปิดบริษัทหนีถ้าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตรงนี้ครับ
ค่ะ คือครั้งแรกที่มาที่สวนไผ่น่านแปลงนี้นะคะ เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 61 คำถามไม่ได้แตกต่างกับพี่น้องเลยคือผิดกฎหมายไหมปลูกแล้วใครจะซื้อซื้อราคาเท่าไหร่กี่ปีขายได้ จะไม่ตายก่อนหรือนี่คือคำถามมาตรฐานที่คนทั่วๆไปก็จะกังวลเรื่องนี้ค่ะ จากปี 61 จนถึงปีนี้วันนี้ปี 66 5 ปีผ่านไปนะคะ ที่เรามาเห็นแปลงนี้ค่ะ เราเห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นได้สัมผัสได้ แล้วมันเป็นความหวัง เป็นอนาคตที่พี่น้องสามารถจับต้องได้ วันนี้ค่ะบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตร ได้พิสูจน์ให้พี่น้องเห็นหลายคนหลายท่าน และก็ร่วมเป็นล้านต้นที่เราได้กระจายออกไปสู่พี่น้องคนที่มีความหวังมีอนาคตนะคะ แล้วก็ฝากความหวังไว้ที่ตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะปลดหนี้ได้จริงๆ วันนี้เป็นครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ที่เราพาพี่น้องมา เยี่ยมชมเพื่อเกิดความเชื่อมั่น เราหอบความหวัง เราหอบความฝันมาถึงน่านไหหนานแปลงแรกของประเทศไทย ทุกท่านมีความมั่นใจเหมือนประธานไหมคะ
มั่นใจครับ
นะเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะเป็นคนรวยในอนาคต
เป็นไปได้
เป็นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะคุณโต้งคะเรามีความมั่นใจเราเชื่อมั่นในสิ่งที่มันเป็นความจริงสามารถจับต้องได้ เราเองก็สามารถที่จะพิสูจน์ย้อนหลังได้เช่นเดียวกันค่ะ Google ทุกวันนี้การสื่อสารไร้พรมแดน สามารถที่จะเช็คข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งหมดเลย แล้ววันนี้ค่ะเป็นความพิเศษของทองดีก้าวหน้าการเกษตร นอกจากจะมาจากทุกๆจังหวัดแล้วมาจากจังหวัดไหนบ้างคะเนี่ย
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ สกลนคร หนองบัวลำพู สารคามเพชรบูรณ์ไหนอีกคะ มหาสารคาม ขอนแก่น อุดรหนองคาย ไหนอีกคะ
แคมโบเดีย
แคมโบเดียก็มาเอาน่าน เจ้าภาพน่าน ใกล้แท้ๆเอาเชียงใหม่ก็มา มีใครอีกคะ
มาแล้วมาแล้ว
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกท่านคะ
ผู้นำเสียง
อ๋อสุรินทร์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 ก็มาด้วยสเรนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกท่านคะเรามีความปลื้มแล้วก็มีความสุขกับการที่เรามีคอนเซปต์ง่าย ๆว่า คนไหนเจอเราคนนั้นโชคดี และเรากำลังทำโครงการความสุขที่ปลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ พิเศษเลยทองดีก้าวหน้าการเกษตรนอกจากมีคุณทุ่มนาคเสนที่เป็นผู้นำโอกาสให้กับพี่น้องเราได้เห็นว่าเราสามารถที่จะปลดหนี้กันได้แล้วจริง ๆ นั้นค่ะ มีอีกท่านหนึ่งค่ะ อยากจะฟังความคิดเห็นของท่านว่าท่านมาเห็นครั้งแรกนะคะ ที่นี่ท่านรู้สึกอย่างไรและฝากความหวังพี่น้อง แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้เราด้วยค่ะ นั่นก็คือท่านดรสุมิตรอธิพรหมค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ความขยันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย เราปลูกต้นไม้ผิดประเภท10 ปีก็ขายไม่ออก วันนี้เรามาดูของจริง เรามาสัมผัสจริง นะครับ วันนี้ประธานทูตนักเสนนะครับ อาจารย์อมรศรีวรสาร นะครับสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบ ทั้งที่ผู้เริ่มผู้สานต่อ นะครับ ที่ผมเข้ามาเติมเต็มตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เรารู้ว่าเป็นต้นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน และแพงกว่าพยุงไทย 15 เท่า ท่านประธานทูตนักเสนแจ้งว่าถ้าต้นละหมื่น ปลูกลงไปเป็นที่เราเนี่ย10 ปี ต้นละหมื่น100 ต้นก็1 ล้านบาท ง่ายๆครับ แต่เราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของไม้กลุ่มเหล่านี้ให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป ทุกวันนี้เรามีนวัตกรรมการเกษตรที่จะเพิ่มมูลค่าต้นไม้ ให้มากกว่าต้นละหมื่น ให้ต้นละ50,000ต้นละแสนได้ไม่ยากครับ เรานำเทคโนโลยีนำนวัตกรรมการเกษตร ตั้งแต่หัวเชื้อไมโครไรซาเข้ามา บำรุงตั้งแต่รากเลย ให้เขาดูแลให้เขา อภิบาลอารักขาพืช ช่วยให้กับต้นไม้ฮวงหัวลี่เนี้ยเนื่องจากเป็นต้นไม้ต่างถิ่นที่มาอยู่ในแผ่นดินไทย เราใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติที่อยู่ในชาติประเทศไทยนะครับ เข้าเติมเต็มให้เขาเป็นพี่เลี้ยงให้เขาให้เขาสามารถที่จะดูดอาหารใน สารอาหารในแปลงตรงนี้ครับ เติบโตเข้ามา แล้วเรามีนวัตกรรมที่จะดูแลต้นไม้กลุ่มเหล่านี้ครับ ไม่ให้เขาเจอด้วงเจอวัชพืชเจอในส่วนของศัตรูพืชตรงนี้เข้ามา และการตกแต่งฟอร์มต้นตรงนี้เข้ามาปุ๊บนะครับ เราพิสูจน์ได้แล้วว่า สิ่งที่เรามาเพิ่มมูลค่าตรงนี้ครับ เราสามารถเติมเต็มเพิ่มมูลค่าได้มากกว่านี้ ตอนนี้เราพิสูจน์ได้ว่า 1 ปีจากการปลูกปกติปลูก 1 ปีกับการปลูกด้วยนวัตกรรมการเกษตร น้ำหนักเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัวครับ
สุดยอดเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ครับ เราจะมาต่อยอดเติมเต็มว่าประธานทูตนักเศรษฐ8 ปีตรงนี้ครับ เราได้ 20 กิโล 30 กิโล เพราะฉะนั้นครับ 8 ปีเราจะทำให้ได้ 50 กิโลครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ เราจะนำพา กับพี่น้องเกษตรกรที่เราไปในทางที่ถูก ในทางที่จับต้องได้ เราจะไปด้วยกัน เราจะเติมเต็มให้กัน เราจะไม่ทิ้งกันครับ วันนี้ เรามาดูต้นกำเนิดของฮวงหัวลี่เหอหนานแปลงแรกของประเทศไทย และตอนนี้ก็กำลังกระจายไปทั่วประเทศ ทั้งกลุ่มของหงมู่ไทยแลนด์ทองดีก้าวหน้าการเกษตร ตอนนี้เกือบ 5 ล้านกว่าต้น
ค่ะ
นะครับ และสิ่งเหล่านี้ครับ อีก 10 ปี 5 ล้านกว่าต้นลองต้นละหมื่นครับ อะไรเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกร นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะนำพาไปด้วยกัน เราจะสร้างความมั่นใจ นะครับ ไปคนเดียวนะเราไปให้ไวไปได้ครับ 10% ของกลุ่มที่เขามีศักยภาพเขาไปแล้วครับเขาไม่รอใครครับ แต่เรา 90% เราต้องกอดคอกันไปกันเป็นทีม ไปเป็นทีมแบ่งมีคุณภาพครับ วันนี้เราเริ่มต้นจุดนี้ และจะนำพาพวกเรามา8 ปีเราจะเห็นเกษตรกรรวยให้ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณท่านดรค่ะก็จริงๆแล้วเราก็มีความหวังและมีความตั้งใจและตั้งมั่น8 ปีที่แล้วหรือ10 ปีที่แล้วเราเดินทางมาถึงจุดนี้ถามตัวเองว่าเรายังมีอะไรแล้วเราต้องการอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแล้วอีก10 ปีข้างหน้าเรามีความฝันเรามีความหวังอย่างไรบ้างนะคะสำหรับทองดีก้าวหน้าการเกษตรและพี่น้องเราทุกคนค่ะที่ จับมือและเดินเคียงข้างกันนะคะ เดินคนเดียวไปได้ไวค่ะ แต่ถ้าจะเดินไปให้ไกลต้องไปเป็นทีม วันนี้เรามีความหวังในอนาคตข้างหน้าอีก 10 ปี สามารถที่จะปลดหนี้และเป็นเศรษฐีกันได้ทุกครอบครัวค่ะ ขอบคุณท่านประธานทูปนาคเสนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ต้นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยนะครับโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะครับโอกาสที่เราจะไปเจอไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ เราจะใช้โอกาสเปลือง ถ้าคุณช้าไปกว่านี้10 ปีข้างหน้าคุณก็รู้อยู่แล้วจีนต้องเข้ามาแน่ ทุเรียนทุกวันนี้พัง เพราะจีนนะครับพังหมายความว่า ทั้งลงทุกอย่างจีนเป็นคนควบคุมหมด ลำไยแถวจันทบุรีเนี่ยพังก็เพราะจีนเข้ามาทำเองหมด แล้ววันนี้นะครับไม้ฮวงหัวเลี่ย มันเป็นโอกาสของเกษตรกรไทยที่ทุนจีนยังไม่เข้า เราต้องรีบนะฮะต้องรีบใครที่ยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกเพราะผมบอกแล้วว่า ตอนนี้คนไทยมันมีอยู่2ประเภท 1คนที่ปลูกไม้ที่แพงที่สุดแล้วมีมูลค่าเพิ่มเนี่ยไร่เป็นล้านบาท5ไร่5ล้านบาท10ไร่10ล้านบาทเหลือแค่ว่า คนที่ปลูกไปแล้วเนี่ยเขามีแบบนี้ละอยู่ในสวนเขาจับต้องได้สัมผัสได้และ10ปีข้างหน้าผ่านไปเนี่ยแน่นอนว่า ระยะเวลามันลดลงไปเรื่อยๆ1ปีผ่านไป2ปีผ่านไป3ปีผ่านไป คนที่ปลูกมาแล้ว3ปีเหลือเวลาแค่7ปีกับอีกประเภทหนึ่งคือคนที่ยังไม่ได้ปลูกบางคนศึกษามาดูคลิปมาตลอดดูมา3ปี4ปี5ปียังไม่ปลูกแล้วยังดูต่อไปอาจจะดูต่อไปถึงปีที่10ก็ยังไม่ปลูกท่านมีสินทรัพย์ ที่รอท่านอยู่ในอีก10ปีข้างหน้าหรือยังท่านมีหลักประกันอะไรในชีวิตของท่านในอีก10ปีข้างหน้าหรือยัง แต่สำหรับคนที่ปลูกแล้วอย่างผมมีแล้วครับ นี่นะฮะคือเงินออมก้อนโตที่รออยู่ในสวนผม แล้วถ้าราคายังไม่ดีไม่ขายของพวกนี้ยิ่งโตยิ่งแพง ยิ่งนานยิ่งแพงเนื้อไม้ยิ่งเยอะเขาชั่งเป็นกิโลกรัม ยิ่งนานยิ่งแพงเหมือนที่ท่านดร.บอกนะฮะมันสามารถที่จะ มีวิธีการเพิ่มเนื้อไม้เข้ามาเพราะเขาชั่งเป็นกิโลปกติเขาปลูกได้20กิโลถึง40กิโล ของท่านดร.อาจจะมีสูตรในการที่จะทำคือการเกษตรเนี่ยคนไทยเก่งอยู่ละแต่เหมือนดร.บอกนะฮะ ขยันไม่ถูกที่10ปีก็ไม่รวยถ้างั้นคนที่ปลูกข้าวโพดมา10ปีก็รวยไปแล้วคนที่ปลูกนั่นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะของพวกนั้นดีแต่จำเป็นคือมันต้องปลูกใหม่ทุกปีแล้วต้องลงทุนทุกปี ผมก็เคยปลูกมานะครับยางพารา ทุกอย่างที่ผ่านมา คือสุดท้ายตายที่ตลาด สุดท้ายอยู่ที่ราคาของ ไม้ของผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายสำหรับตัวนี้แพงมากแพงขนาดที่ว่าพยุงไทยยังหมดป่า พยุงลาวยังหมดป่าพยุงเขมรก็หมดป่า ทุกที่หมดป่าหมดหมดไปไหนครับไปตลาดจีนหมดขนาดผิดกฎหมายมันยังหมดป่า ตัวนี้คือพยุงถูกกฎหมาย ไม่ต้องเสี่ยงคุกไม่ต้องเสี่ยงตาราง ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วแพงด้วย ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ปลูก ใครที่ คิดจะปลูกนะฮะอย่าคิดเฉยๆ ผมแนะนำให้10ต้นลองดู10ต้น20ต้นลองดูถ้าท่านปลูกแล้วท่านจะรู้ท่านจะสัมผัสได้ถึงว่าแค่ปลูกก็มีความสุขแล้วท่านเห็นเนี่ยมันคือความหวัง มันเป็นความหวังของคนที่ปลูกไปแล้ว เรามองเห็นเดินผ่านเนี่ยเราก็มีความหวังเพราะเรารู้ว่าตัวนี้แพงที่สุดในประเทศไทยเรารู้ว่าตัวนี้ตลาดจีนต้องการมากที่สุดเพราะฉะนั้นรีบนะครับรีบก่อนที่ทุนจีนจะมา ก่อนที่คนจีนจะมาไม่ต้องกลัวจีนครับกลัวคนไทยที่ดูแล้วไม่ปลูกสักทีเนี่ยสำคัญนะฮะสำคัญ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
ปลูกไหมครับ
ปลูก
อันนี้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทองดีก้าวหน้าการเกษตรแล้วก็ในนามของหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับ ตั้งแต่ ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกทุกอย่างเราดูแลช่วยเหลือเกษตรกรทุกอย่างเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้เกษตรกรเนี่ยประสบความสำเร็จ ถ้าปลูกแล้วขายไม่ได้ไม่มีประโยชน์ถ้าปลูกแล้วผิดกฎหมายสุดท้ายก็ขายไม่ได้อยู่ดีนะครับตอนนี้เราทยอยขึ้นทะเบียนแปลงปลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายหลายแปลงแล้วนะครับหลายแปลงแล้ว หมายความว่าทุกต้นส่งออกได้จริงทุกต้น อันนี้เราให้ความมั่นใจเกษตรกรทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้นคือแปลงปลูกอันนี้คือเป็นแปลงสาธิตแปลงแรกที่ปลูกอยากให้เห็นก่อนว่าต้นใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงต้นใหญ่ต้นที่เห็นแบบนี้แก่นเต็มนะฮะข้างใน
ค่ะ
แก่นเต็มเลยแล้วก็ไปดูว่า ปลูกเป็นหมื่นต้นเป็นแสนต้นมันเป็นยังไงเดี๋ยวตามเราไปดูครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเสริมแป๊บหนึ่งนะครับ แปลงที่เราเห็นตรงนี้นะครับแปลงนี้ขึ้นทะเบียนแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
กำลังขึ้นทะเบียนครับ
ครับครับ
คือ
ครับ
ให้เกษตรกรเนี่ยขึ้นก่อนเพราะตัวนี้เราขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับขึ้นอยู่แล้วก็
แปลงแรกอยู่ที่รัตนวาปี
ตัวนั้น
ครับ
1,500ต้น
ขึ้นแล้วครับตัวนั้นขึ้นแล้ว
ครับรัตนวาปีนะครับ
ของบริษัทเช่นเดียวกัน
ครับตอนนี้นะครับไม่ว่าในส่วนของตัวของมูไทยแลนด์นะครับทองดีก็นักเกษตรขึ้นมาปุ๊บแล้วขึ้นกาแฟท่านรู้ไหมครับถ้าเขาขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไม้เศรษฐกิจแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มูลค่ามันเพิ่มจากนั้นคืออะไรครับ ใบที่ขึ้นทะเบียนใบนั้นนะครับทั้งขึ้นทะเบียนไม้เศรษฐกิจของกรมวิชาการเกษตรใบที่1 2บัญชีไซเตสใบที่2 2ใบนี้นะครับสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้เกษตรกรรู้ไหมครับ ว่า2ใบนี้สามารถที่จะซื้อขายในตลาดคาร์บอนเครดิตได้แล้วนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้นะครับอย่างแปลงตรงนี้ครับมี 1,000 กว่าไร่ท่านเห็นไหมครับต้นไม้ทุกต้นกลุ่มเหล่านี้ครับเขาผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ดูดคาร์บอนไดออกไซด์ผลิตออกซิเจนปีหนึ่งเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้นะครับทองดีก็น่าเกษตรร่วมกับในส่วนของ Green Power เรากำลังทำในส่วนของตัวโบรกเกอร์ในการทำซื้อขายคาร์บอนเครดิตให้กลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพยุงทั่วประเทศครับ
เอ๊
และแปลงนี้นะครับที่ว่ามาดูตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเข้าเกณฑ์นะครับถ้าขึ้นทะเบียนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะใช้แปลงที่พร้อมนะครับนำร่องขายคาร์บอนเครดิตดอนนำร่อง นะครับคิดว่าในแปลงน่านนะครับแปลงนี้พร้อมที่จะ ทำตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันจะเป็นรายได้ระหว่างทางให้กับพี่น้องเกษตรกรจนกว่าจะตัดไม้ขายปีหนึ่งนะครับไร่หนึ่งเนี่ยสามารถที่จะขายคาร์บอนเครดิตได้ตั้งแต่10 ตันขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้น 1,000 ไร่ตรงนี้ครับ1 ปีนะครับ นี่เรียกง่ายๆครับตันละ100 บาทนะครับ นี่คือรายได้จากอากาศที่เราสามารถที่จะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เพียงแต่ทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกจดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องทำวงกลมเม็ดแรกให้ถูกต้อง มูลค่าเพิ่มแน่นอนระหว่างทางก่อนที่เราจะขายไม้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้ครับเพราะฉะนั้นทองดีก้าวหน้าการเกษตรและกรีนพาวเวอร์ที่ร่อนมาจะมาเติมเต็มให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยตรงนี้ครับ
ค่ะไม่กินหรูไม่อยู่แพงแบ่งปันอย่างเป็นธรรมคนไหนเจอเราคนนั้นโชคดี
ความสุข
ที่
ที่ปลูกได้
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะมีป้าย